รัฐบาลได้วางรากฐานให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต้นทุนการผลิตที่ลดลง มีอาชีพทางการเกษตรที่สามารถเลี้ยงดูตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่ โดยมีจุดประสงค์ในการพัฒนาเกษตรกรรายย่อย ให้เกิดการรวมกลุ่ม รวมพื้นที่การผลิตเป็นแปลงขนาดใหญ่ ซึ่งส่งผลให้เกษตรกรมีอำนาจการต่อรองในการจัดหาปัจจัยการผลิตและการจำหน่ายผลผลิต สามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพในต้นทุนที่ต่ำลง และมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ทำให้สามารถแข่งขันในตลาดได้
จากนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับดำเนินการโครงการส่งเสริมการเกษตรรูปแบบแปลงใหญ่นะครับซึ่งจังหวัดชัยนาทก็มีแปลงใหญ่อยู่ณปัจจุบันก็คือ50แปลงนะครับก็ในการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ก็คือเรามีการให้พี่น้องเกษตรกรนะครับรวมตัวกันนะครับมารับความรู้จากสปก.แล้วนะครับก็ไปรวมตัวในการจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่นะครับจากการที่เกษตรกรผลิตเพียงอย่างเดียวก็รวมตัวกันเพื่อให้เกิดการทำเชิงธุรกิจเกิดขึ้นนะครับโดยเป้าหมายการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตอันนี้สำคัญเพราะว่าเป็นหัวใจนะครับประเด็นที่2ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตก็คือทำให้หน่วยผลิตต่อไร่เพิ่มมากขึ้นนะครับประเด็นที่3ก็คือเรื่องของคุณภาพผลผลิตนะครับประเด็นที่4เรื่องของการบริหารจัดการนะครับงั้นกลุ่มต้องมีการรวมตัวกันแล้วก็บริหารจัดการนะครับแล้วประเด็นสุดท้ายก็คือใช้หลักการตลาดนำการผลิตอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญสุดยอดของการรวมตัวเป็นแปลงใหญ่เนื่องจากว่าเพื่อจะให้กลุ่มแปลงใหญ่ทั้งหมดเนี่ยดำเนินการในเชิงธุรกิจนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำที่จะทำการส่งเสริมได้นั้นในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทก็เลยมีแนวทางการขับเคลื่อนนะครับโดยใช้ระบบส่งเสริมการเกษตรเนี่ยขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปก.แล้วก็แปลงใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจในการส่งเสริมในปัจจุบันนี้ของกรมส่งเสริมการเกษตรครับ
ปัจจุบันผลสำเร็จของโครงการมีให้เห็นเป็นรูปธรรม เช่น แปลงใหญ่ข้าววังตะเคียน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท การดำเนินงานที่ผ่านมาสามารถทำให้เกษตรกรที่เข้าร่วมในโครงการ ลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิต เกิดการสร้างรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มเกษตรกรอย่างเห็นได้ชัด
การดำเนินงานนาแปลงใหญ่นะครับเป็นการดำเนินงาน ที่ต้องเกื้อหนุนกันนะครับระหว่างเกษตรกร ในฐานะนะครับผู้ผลิต และหน่วยงาน ราชการที่เป็นผู้ส่งเสริมนะครับหากทั้งสองส่วนนี้นะครับช่วยเหลือกันนะครับเกษตรกรก็จะ เดินหน้ามีรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ความสำเร็จในการลดต้นทุนการผลิตข้าวจากเดิมอยู่ที่ 3,556 บาทต่อไร่ เหลือเพียง 2,489 บาทต่อไร่ สามารถลดได้ถึง 1,067 บาทต่อไร่ ขณะที่มีผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นจากเดิม 684 กิโลกรัมต่อไร่ เป็น 787 กิโลกรัมต่อไร่ อีกหนึ่งปัจจัยความสำเร็จในการขับเคลื่อนแปลงใหญ่ข้าววังตะเคียนอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทเป็นผลมาจากความร่วมมือในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกระดับ และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ทั้งผู้จัดการแปลงและกลุ่มเกษตรกร
การส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ของอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท เน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม คือมีเกษตรอำเภอ เจ้าที่ส่งเสริมการเกษตรประจำตำบล คอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับคณะกรรมการแปลงใหญ่ ซึ่งจะมีการสื่อสารกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมเยียนกลุ่มของเจ้าที่ส่งเสริมการเกษตร และมีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา เพื่อเป็นช่องทางในการสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว หากเกษตรกรประสบปัญหาหรือต้องการขอคำปรึกษาแนะนำจะมีการสื่อสารกันได้ตลอดเวลา
จะเห็นได้ว่าการส่งเสริมการผลิตข้าวในพื้นที่แปลงใหญ่ มุ่งเน้นการพัฒนาในการลดต้นทุนการผลิต เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร และตระหนักถึงการปรับเปลี่ยนวิถีของการทำนาแบบเดิม มาเป็นการทำนาที่อาศัยข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีการผลิต และที่สำคัญคือการรวมกลุ่มในรูปแบบแปลงใหญ่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุนการผลิต เชื่อมโยงการตลาดเพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่เกษตรกรต่อไป